คนเราเนี่ยจะเห็นธาตุแท้กันก็ต้องอยู่ร่วมกันศีลจะเห็นได้ด้วยการอยู่ร่วม เห็นได้อยู่ก่อนอยู่ร่วม ความสะอาดเห็นได้ด้วยถ้อยคำ กำลังใจเห็นได้ในยามอันตราย ปัญญาเห็นได้จากการสนทนา ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกันสาธยายพระไตรปิฎก วันนี้เราก็ได้สาธยายในส่วนที่เป็นมงคลสูตร ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ รับรู้รับทราบร่วมกัน สำหรับวันนี้ก็จะพูดในส่วนที่เป็นเรื่องของ วินัย มงคลข้อที่เก้า นะวินโยจะสุสิกขิโต เป็นมงคลเกี่ยวกับเรื่องของ วินัย วินัยมีความสำคัญอย่างไรสิ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้อันดับแรกก็คือ เราควรที่จะรู้ว่าวินัยคืออะไรวินัยคืออะไร อันดับแรก รู้ซะก่อนว่าวินัยคืออะไร วินัยเนี่ยมันมาจากภาษาบาลีนะโยม มาสองตัวก็คือคำว่าวิกับคำว่านีบวกกัน นี่ธาตุในความนำไปนะ แล้วก็วิแปลว่าวิวิเศษแจ้งต่างเป็นอุปสรรคนะ วิวิเศษแจ้งต่างเพราะฉะนั้น ถ้าเราพูดตาม ความหมายในภาษาบาลีก่อน มันก็จะนำไปอยู่สามอย่างนี่แหละ เวลาเราพูดวินัยหนึ่งก็คือนำไป วิเศษ นำไปแจ้งแล้วก็นำไปต่างความหมายตามพยัญชนะนะ นะนำไปวิเศษนำไปแจ้งนำไปต่าง นะมีความหมายตามเนี้ย นะ ทีนี้นำ นำไปวิเศษหรือนำไปดีเนี่ย คือถ้ามีวินัยสักอย่างเนี่ยคนก็จะไปดีนะ แต่คนไม่มีวินัยเนี่ยก็จะลำบากนะ จะนำไประดับ จากคนธรรมดาเนี่ยกลายเป็น จากปุถุชนคนหนาด้วยกิเลสเนี่ยถ้ามีวินัยก็จะกลายเป็นสาธุชนเป็นคนดีจะกลายเป็นกัลยาณชนคนงามมีวินัยมากๆขึ้นก็จะกลายเป็น อริยชนคนห่างไกลแล้วก็กลายเป็น พระอรหันต์พระปัจเจกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เพราะวินัยนี่แหละนำไปดีๆไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยก็วินัยนี่แหละจากเด็กธรรมดาจากคนธรรมดาเนี่ย เมื่อมีวินัยปั๊บมันก็จะดีเลยนะดีเลย นะก็เหมือนเราเอาลูกเอาหลานเนี่ยคนธรรมดาเนี่ย เอามาบวชเณรก็กลายเป็นเณรเลยไหมดีเลยกราบได้เลยคนเมาหัวลาน้ำอยู่ข้าง เนี่ยแต่ก่อนไม่กราบไม่ไหว้หรอก ย่างไปก็บ่กราบบ่ไหวแล้วเมาล่าน้ำยังแต่ว่าเอามาบวชเป็นพระแล้วว่ามีมีวินัยมีศีลน่ะนะ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นก็พากันกราบโคบโคบเลยเด้อล่ะ หลังจากสิดีบ่ดีบ่ได้แต่ว่าหาเชื่อว่ามันมีศีลน่ะนะ นั้นก็ อย่างนั้น อันดับแรกก็คือนำไปดีที่ให้โยมได้เข้าใจ อัน อันดับที่สองก็คือนำ นำไปดีแล้วก็นำไปแจ้ง นำไปแจ้งก็คือ มันไปสว่าง คนมีวินัยเนี่ยจะทำให้เรา เห็นธาตุแท้ คนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะไม่เห็นธาตุแท้กัน แต่เมื่อคนจะเห็นธาตุแท้กันต้อง ไปดูที่ศีลนะ ดูความมีวินัย ก็เรียกว่าคนเราเนี่ยจะเห็นธาตุแท้กันก็ต้องอยู่ร่วมกันศีลจะเห็นได้ด้วยกันอยู่ร่วม เห็นได้อยู่กันอยู่ร่วม ความสะอาดเห็นได้ด้วยถ้อยคำ กำลังใจเห็นได้ในยามอันตราย ปัญญาเห็นได้จากการสนทนา ใช่ไหมโยม จริงๆศีลเห็นได้ด้วยการอยู่ร่วม แต่ก่อนเราก็คนบางคนเนี่ยก็เห็นแต่หน้าแต่ไม่รู้หรอกว่าเขาจะ มีศีลหรือไม่มีศีล บางคน ชอบกันรักกัน ก็ปกปิดในส่วนที่ตนเองเป็นข้อเสีย นะเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยรักกันมาสี่ปีห้าปีบางทีเวลาแต่งงานกันแล้วเนี่ย ยังไม่ข้ามปีเลยหย่ากันแล้ว เพราะอะไร ไม่มีศีลอยู่มันก็ไม่ได้ อยู่กันกับเขาไม่ได้ก็เลยหย่ากัน บางคนเนี่ยเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำไป อ่าเพราะฉะนั้นมันศีลเห็นได้ด้วยการอยู่ร่วมอยู่ร่วมเราจะรู้จักเลยว่าคนนั้นเป็นคนมีศีลหรือไม่มีศีล นะเพราะฉะนั้นก็เลยเล่าโยมทั้งฝ่ายอันนี้มันจะเป็นเรื่องสำคัญนะสำคัญเหมือนกัน ทีนี้ ศีลเนี่ยมันนำไปวินัยแปลว่านำไปต่าง นำไปต่างยังไง คือคนวินัยเนี่ยมันจะต่างกัน ต่างกับคนอื่นๆนะคนมีวินัยมันจะต่างกับคนทั่วๆไป เพราะเขาใช้อะไรเขาจะมีศีลกำกับมีวินัยกำกับจะไม่เหมือนกัน ถามว่าทำไมพวกโจรก่อการร้ายกับทหารจึงไม่เหมือนกัน ทำไมโจรก่อการร้ายหรือตำรวจกับอันธพาลจึงไม่เหมือนกัน มีปืนเหมือนกันไหมมีปืนเหมือนกันใช้ปืนเหมือนกันไหมใช้ปืนเหมือนกันทำไมไม่เหมือนกัน เพราะทหารเขามีวินัยในการจะใช้ปืนตำรวจก็มีวินัยจะใช้ปืนไม่ใช่จะใช้มั่วๆได้นะ ใช้มั่วๆไม่ได้สักแต่ว่าตัวเองมีปืนแล้วจะใช้มั่วๆไม่ได้ เพราะมีวินัยกำกับมา แต่โจรเนี่ยมีวินัยไหมโยมไม่มีเนาะ โจรไม่มีวินัยเวลาการใช้ปืนเลยคิดจะยิงใครก็ยิงคิดจะไปพกเข้าไปที่ไหนก็ใช้ เอาเวลาไหนก็เอานั่นนะไม่เรียกว่าราชการไม่ราชการ นะไม่เรียกว่ามี อนุญาตหรือไม่อนุญาตนะ เพราะฉะนั้น มันจึงนำไปต่างกัน นะไม่ต่างคนเราเนี่ยถ้าถ้ามีวินัยแล้วมันจะต่างเพื่อนทันทีแหละ นะคนที่ไม่มีวินัยมันก็จะ เหมือนทั่วๆไป แต่ถ้าคนมีวินัยแล้วก็จะเป็นคนที่ต่างจากเพื่อนต่างในแง่นี้ก็ต่างดีนะไม่ใช่ว่าต่างไม่ดี ก็เลยเล่าให้โยมต้องฟังเป็นเป็นเบื้องต้นซะก่อนแต่ความหมายเราต้องเข้าใจความหมาย ที่ท่านพูดว่าวินัยเนี่ยมันแปลว่าได้สามอย่างก็คือนำไปนำไปวิเศษคือนำไปดีก็ได้นะ นะถ้าใครมีวินัยเนี่ยดีทั้งหมดแหละ สองก็คือนำไปสู่ความ ต่างความแจ้ง เนี่ยคือความหมายของวินัยทั้งนั้นเลย ทีนี้วินัยที่โยมเข้าใจเนี่ยมันอาจจะเป็นกฎระเบียบเป็นข้อบังคับเป็นสิ่งที่ บัญญัติขึ้นเพื่อให้สังคมมีความสุขความสงบร่มเย็นหรือว่าเป็นไปเพื่อขัดเกลากายวาจา เราก็เลยมาเรียกกันว่าวินัยก็คือศีลในปัจจุบันถือว่าโปอันบาวินัยนี่สิบ่เข้าใจเป็นใดแต่ว่าพูดว่าศีลในโยมจะเข้าใจง่าย นะโยมจะเข้าใจง่ายว่าศีลถ้าว่าศีลถ้าว่าวินัยในโยมจะเข้าเข้าใจยาก คือวินัยเนี่ย หรือศีลเนี่ยให้เข้าใจถ้าพูดวินัยก็คือศีลนะ ให้โยมได้เข้าใจว่า ในหลักของพุทธศาสนาแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนนะศีลห้าเนี่ยมันเป็นของโบราณนะเกิดขึ้นก่อนพระพุทธเจ้า นะศีลในศาสนาไหนเขาก็มีนะแต่เขาอาจจะไม่เรียกเหมือนเรา เขาจะไม่เรียกว่าศีลแต่เขาก็เป็นกฎของเขา อย่างเช่นศาสนาคริสต์เขาก็มีบัญญัติสิบประการของพระเจ้าเขาศาสนาอื่นเขาก็มีเหมือนกัน อันเป็นของเก่าโบราณพระพุทธเจ้าเห็นว่ามันก็ยังดีอยู่ก็เอาของเก่าเข้ามาใช้แต่พัฒนาขึ้นไปให้อีก นะพัฒนาขึ้นไปให้อีก อันเรื่องของวินัยเรื่องของศีลเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญเพราะอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าศีลปริภาวิโตสมาธิมหปโรโหติมหานิสังโส สมาธิปริภาวิตาปัญญามหปราโหติมหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมะเทวะอาสเวหิวิมุตจติ แปลว่ายังไง แปลว่าถ้าเราทำศีลให้บริบูรณ์แล้ว ก็จะมีอานิสงส์มาก นะ เพราะอะไรเพราะจะทำให้เกิดสมาธิ ถ้าเราทำสมาธิให้เจริญสมาธิให้มากแล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้น ถ้าปัญญาเกิดขึ้นแล้วจิตก็จะหลุดพ้น เป็นขั้นตอนไปเลย นะศีล นะ นะศีลก็อบรมให้เกิดสมาธิ นะศีลทำให้มากเจริญให้มาก ก็เป็นที่ตั้งเป็นบาทเป็นฐานของการให้เกิดสมาธิ นะเมื่อสมาธิเจริญให้มากบำเพ็ญให้มากมันก็จะเกิดปัญญา เมื่อปัญญา เจริญให้มากบำเพ็ญให้มากปัญญาก็จะทำให้จิตหลุดพ้นเป็นขั้นตอนใช่ไหม เป็นขั้นตอน อันศีลนี่เป็นเบื้องต้นท่านจึงบอกว่าศีลเนี่ยเป็นแม่นะ เป็นสัพพทานเป็นสัพพธรรมคือ เป็นแม่เป็นประมุข เป็นบ่อเกิดนะ นะบ่อเกิด เป็นบ่อเกิด แล้วเราจะเห็นได้ว่าศีลเนี่ยมันสำคัญ เวลาเป็นประธานยังไงก่อนที่โยมจะทำอะไรโยมต้องรับศีลก่อนใช่ไหม รับศีลก่อนส่วนมากจะรับศีลก่อน นะอันนี้คือเป็นธรรมเนียมจริงๆแล้วท่านต้องการสอนให้เราได้รู้ว่า เออเราต้องรับเราต้องมีศีลก่อนนะต้องเบิร์นพื้นฐานของศีลก่อน คนไทยเราเนี่ยชอบรับศีลนะ นะรับศีลจริงๆแล้วศีลเนี่ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องมารับกับพระก็ได้ นะศีลเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมารับกับพระนะ แต่ว่าด้วยความเราเชื่อว่าศีลเนี่ยมันคงจะเอาจากพระจะดีที่สุดดูขลังดี ศีลเนี่ยรับจากใครก็ได้ขอให้คนนั้นเป็นมีคนมีศีลแล้วก็เป็นผู้รู้ศีลนะ ได้หมดเลยเลยได้หมดเลย แต่เราเชื่อว่ารับจากพระเนี่ยมันคงจะดีที่สุดแล้วล่ะ ก็เลยเป็นธรรมเนียมแล้วก็ว่ากันตามกัน รับศีลคนไทยกับศีลอินเดียไม่เหมือนกันเลย รับศีลอินเดียกับศีลไทยบ่คือกันแม่นบ่ปู่ ก็เห็นบ่ ศีลอินเดียเพิ่นรับยังไง อาจจะว่าปู่ไปอยู่ รับบ่รับยังไง ศีลอินเดียไปนี่มุเจ้าก็เพิ่นก็สิว่าเอาตั้งนะโม มุเจ้าก็ตั้งนะโมสามเที่ย เอาถึงพระพุทธมุเจ้าก็พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เอาถึงพระธรรมมุเจ้าก็ธัมมังสรณังคัจฉามิ มุเจ้าว่าเบิดบ่ได้ว่าตามก้นกันเด้ มุเจ้าว่าผู้เดียวแหม เอาวางซั่นแหละเนาะศีลอินเดียแหม พระเจ้ารับจังซั่นล่ะไปเบิ่งอินเดียพระเจ้ารับจังซั่นล่ะ นะเพิ่นสิสุดเพิ่นสิว่าจังได๋พอสุดท้ายเพิ่นสิว่า อิมานี่มันมุเจ้าว่าเบิดแล้วบ่ ปานาสุลาฮอดสุลาจบเบิดมุเจ้าว่าไปเบิดได้ตั้งแต่พุทธังธัมมังสังฆังทุติยัมปิตติยัมปิ ปานาว่าไปเบิดสุดท้าย พระเพิ่นสิว่า อืม นี่ก็เพิ่นสิว่าอิมานิปัญจสิกขา สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยบ่นะโอ้ยสำบายครับพระอินเดีย นั่งฟังเลย มันยากคือพระไทยพระไทยพาว่าเบิดกุโตอันว่าได้อยู่ได้ล่ะ อันว่าน้ำพระซื่อๆอินเดียเขาบ่ว่าน้ำเลยเขาว่าไปเลยว่าได้อยู่แล้วจะไม่ให้พระว่าพระบาให้หยังเขาก็จะขอดเอาไปสุดท้ายโลดอืมอิมานิ เดียวเด้อไปสำบายครับหากินง่ายให้ อันเป็นเป็นวิธีการเป็นวิธีการ เอ่อเรื่องของศีลเนี่ยมันเรื่องของที่ไปที่มาของที่คำว่าศีลเนี่ยเป็นแม่เป็นบทเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เล่าสักหน่อย ท่านศีลวะเถระท่านพูดไว้เรื่องของศีลท่านพูดไว้น่าฟังมากนะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง นะ อ่านให้ฟังในช่วงท้ายๆเดี๋ยวอ่านแต่อ่านให้ฟังก่อน จำไม่หมดมันเยอะสิบสองบท นะท่านพูดไว้น่าฟังมาก นะเป็นเถระกถานะ พระไตรปิฎกเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะคำพูดของพระพุทธเจ้า เป็นคำพูดของพระเถระก็มี เถรีก็มี ผู้หญิงพูดที่เป็นภิกษุณีนะพระพุทธเจ้ารับรอง พระพูดแต่เป็นพระที่มีพูดแล้วพระพุทธเจ้ารับรอง นะรับรองเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าเออใช่ใช่ก็รับรอง นะไม่ใช่ว่าคำพูดของพระพุทธเจ้าล้วนๆไม่ใช่ เถระก็มีเหมือนกัน นะ แต่เราต้องเชื่อว่าคำพูดของใครก็ตามถ้าพระพุทธเจ้ารับรองก็แชร์ว่าใช้ได้ นะแสดงว่าพระพุทธเจ้ากลั่นกรองมาดีแล้วเห็นเห็นเห็นชอบเห็นตามแล้วจะไปปฏิเสธว่าไม่ใช่คำพูดของ พระพุทธเจ้าอย่างนี้ไม่ได้ เพราะพระอรหันต์ยังไงท่านก็เป็นพระอรหันต์ ถูกไหม ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วพูดแล้วก็ ฟังได้ กันอย่าว่าอย่างนั้นเลยแม้แต่ท่านไม่เราไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์หรือไม่พระอรหันต์เราก็ยัง เราก็ยังน้อมเอามาหลวงปู่มั่นพูดเราก็ เอายังเอามาเป็นหลวงปู่ชาพูดเราก็ยังเอามาเป็นอาจารยะคำพูด ก็เอามาหรือหลวงปู่ดูลพูดที่เราเชื่อกันว่า เป็นพระอรหันต์ เราเชื่อกันเฉยๆนะท่านจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะเพราะผู้ที่ บอกว่าเป็นเนี่ยใครเป็นคนพูด ใครเป็นคนรับรอง เพราะไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นเป็นผู้พูดนี่ใช่ไหม พระพุทธเจ้าไม่อยู่นี่แต่ในสมัยโน้นพระพุทธเจ้าบอกว่าอันนี้เป็นพระอรหันต์อันนี้ตรัสรู้แล้วอันนี้อย่างนั้นได้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ไม่มีใครหรอกที่จะไปบอกว่านี่คนนี้เป็นพระอรหันต์คนนี้เป็นก็พากัน ว่าคิดเอาแต่อย่างไรก็ตาม สังคมเมื่อสังคมยอมรับว่าจากการประพฤติปฏิบัติดูจากหลักธรรมคำสอน บุคคลเหล่านี้น่าจะเป็นพระอรหันต์หรือมีภูมิธรรมชั้นพระอรหันต์ก็โอเคไม่เป็นไร แต่เราก็ยังเชื่อว่าคำพูดเหล่านั้นมันเป็นคำเชื่อที่เป็นคำพูดที่ ดีน่าประพฤติปฏิบัติได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสรับรองคำพูดในสมัยพุทธกาลเนี่ยท่านจึงกลายมาเป็นพระไตรปิฎกก็คือเถระคาถาหรือทิเลคาถาเนี่ย ก็จึงเป็นท่านพูดไว้น่าฟังมากแต่ก่อนที่จะพูดสิบสองหัวข้อเนี่ยก็จะเล่าให้โยมฟังซะก่อนว่า พระศีลวะเนี่ยท่านเป็นลูกชายของพระเจ้าพิมพิสารโยมจำได้ไหมพระจำพระเจ้าพิมพิสารแคว้นแคว้นอะไร เออ แคว้นมคธ เออแคว้นมคธ มีลูกชายคนหนึ่งอีกคนลูกชายหลายคนนะแต่ลูกชายคนที่โดดเด่นที่สุดคืออะไร อะไร อะไรคู่ อาชาสโตเออสมไปน้ำพระน้ำเจ้าอยู่พญาท่องเจ้าก็ได้ เออ ไปน้ำพระน้ำเจ้าว่าเขาจักน้อยอยู่บ่ฟังเทศเป็นเป็นร้อยกันล่ะ พระเจ้าอาชาสโตพระเจ้าอาชาสโตเนี่ยพระองค์ ฆ่าพ่อตายแล้วเนี่ยจะขึ้นเสวยราชสมบัติเนี่ยจะต้องฆ่าพี่น้องให้หมดเป็นธรรมดา ก็คือเขาคือกษัตริย์นี่จะหวงที่สุดคือราชบัลลังก์ให้โยมเข้าใจ นะกษัตริย์จะหวงที่สุดในราชบัลลังก์เหมือนพระเจ้าอโศกเห็นไหมเวลา ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยฆ่าหมดเลยน้องพี่น้องเนี่ยฆ่าให้หมดเลย นะเหลือไว้แต่น้องที่ออกจากท้องแม่เดียวกันเท่านั้นไม่ฆ่านอกนั้นฆ่าหมดเลย เพราะว่ากลัวเขาจะมาแย่งบัลลังก์ตนเอง นะก็เลยฆ่า เพราะฉะนั้นก็ ก็เหมือนกันนะเจ้าชาติโตเนี่ยเมื่อขึ้นครองราชบัลลังก์แล้วนะก็เกรงคนอื่นจะฆ่าจะมาแย่งสมบัติก็ฆ่าพี่น้องตนเอง ธีรวะเนี่ยท่านเป็นเด็กแค่นั้นเองตัวเล็กๆแต่ในชาตินั้นท่านจะเป็นพระอรหันต์ คนที่จะเป็นพระอรหันต์ห้ามตายในชาตินั้นคือคือฆ่ายังไงก็ไม่ตายไม่มีทางตายเพราะว่าเป็นภพสุดท้ายของท่าน มันจะหาวิธีฆ่ายังไงก็ไม่ตายปล่อยให้ปล่อยช้างตกมันเนี่ยไปลุมกระทืบ